สำบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ สิเป็นในพังลาวหรือสิเป็นในพังไทยหรือต่างประเทศสไลด์ก็ขอกราบสำบายดีเด้อเนาะ โดยก่อนอื่นก็สไลด์ฝากในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดติดตามสไลด์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะ โดยขอบคุณขอบใจเด้อที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดย ตอนนี้ก็มาบ้านเอื้อยเกษาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ มา เบิ่งเอื้อยเกษาก่อนว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วเพิ่นว่าเนาะ เพราะว่าได้ยินข่าวว่าทางช่างแก้วเพิ่นมาแล้วเนาะกับทาง เอาไปหาทางน้อง ใช่ละน้องเขือทองน้องดาวก่อนเนาะเพิ่นก่อเฮือนอยู่เนาะ โดยสบายดีเด้อบัดกุคนน้องละ
โดยสบายดี
โดย สบายดีบัดกุคนก็กำลังเฮ็ดหยังเด้นี่เนาะ
เริ่มก่อ
เริ่มก่อบ่วันนี้ โดย โอ้ทางน้องดาวน้องใช่ละน้องถ้วยทองก่อเฮือนพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ละคนนี่อายุจักปีนี่บอกคือเฮ็ดเป็นเบิดกุคนแท้นี่ฮะ ถามน้องดาวก่อนอะ น้องดาว16โดยก็เฮือนเป็น ต่อมาน้องถ้วยทองจักปีน้องละ
5 ปี
15 ปีก็เฮ็ดเฮือนเป็นเนาะ โอ้ต่อมาน้อง ไซดา
โอ้น้องหลานใหญ่กูนะ
น้องหลาใหญ่กว่าหมู่ <laughs> ใหญ่กว่าหมู่คือเอิ้นว่าน้องไซดา
โดย
<laughs> จักปีเจ้า
ตัวน้อยซื่อ
จักปีเจ้าฮะ
8 ปีน้อง
18 ปี น้องชายลาอายุใหญ่กว่าหมู่18 ปีแม่พี่น้องหากแต่ว่าเอิ้นน้องชายลาเนาะ <laughs> น้องชายลา18 ปีน้องถ้วยทอง15น้องลาว16โอ้ได้เรียกกันขึ้นแม่พี่น้องเลยเนาะ หัวเพียงหัว น้องชายลาถือว่าเป็นอ้ายใหญ่หมู่แม่พี่น้องเลย กะเฮ็ดเพื่อนให้เอ้ยเสสาเนาะ โอ้ เฮ็ดเก่งเก่งเก่ง สู้ เอ้ยเกษาเพิ่นกระซอยทั้งน้องเพิ่นคนดินบล็อกแม่พี่น้องเลยเนาะ
กาแฟที่แรกกับน้องหลานได้ชวน
ชวนไผ ชวนน้องดาวมาเฮ็ดน้ำบ่ โดยโอ้
น้องดาวแล้วก็น้องเคยท้องน้ำ
โดยตะกี้มีแต่น้องสละมาผู้เดียว อ๋อ เลยชวนน้องมาเฮ็ดน้ำเนาะ
โดย
สร้างหนุ่มโลฮะ โอ้ยสบายด
เอ้ยเกษาเป็นอันคนช่วงนึงนะ
ี
<laughs> สบายดีมือบ่ว่างเนาะพี่น้องเนาะทาง
มือว่ายังคาบล็อกอยู่เนาะ
โดยมือคาบล็อกพี่น้องบ่เป็นอย่างเนาะ โดย
ว่าสิป้าว่าจ้ามันทับตีนบ่
เอาไปแล้วเราอะ
<laughs>
ว่าสิป้าว่ายันทับตีนอีกแล้วเนาะหนาวซับ
ป้าบ่ได้แล้วเนาะย่านทับเนาะ โดยก็ระวังเอาเด้อเนาะ ถ้าบาดเจ็บขึ้นมานี่เศร้ายากได้ยามหนาวนี่ได้
เย็นจ่อยจ่อยเนาะ
โดย ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆย่อเนาะอีกอย่างมันก็อยากนักเนาะงานนี่เนาะงานก่อสร้างก็อยากนักแม่พี่น้องเลยเนาะมีแต่สู้ๆแหละ
มากันก่อสร้างเนาะ จะดิ้นกาแล้วบ่แล้วจะบอก นี่ก็กำลังสิสานต่อ ก็เนาะแล้วก็ น่าสิ หลายมื้อเติบมาละ
ก็แอวขึ้นประมาณเพียงหูมันกระเทคานอีกรอบหนึ่งบ่น้องดาว
เอามาจังมื้อก็สิแล้ว
โอ้ อันพ่อแล้วว่าสัตว์ตัวนี้นะทางนี้นะ
พอแล้วไม่แหละถาเทคาน
ใกล้
โอ้ถ้าเทคานขึ้นไปอีกเนาะ
โดย
โดยก็น้องดาวนี่ก็เทคานอีกบ่
แล้ว
โดย
โอ
เท้คานสุดเลย
เทคานสุดเลยบัดนี้
3 มื้อวันแล้วเนาะ
โอ้
ตากับมีเวลาพ้นแน่
ถือว่าไว้แล้วชุมเจ้าเฮ็ดนี่เก่งเด้อน้องดาวเด้อชุมเจ้าเด้อเพื่อนยอมรับว่าชุมเจ้าเก่ง
ก่อน
น้อยๆอายุ15 16 ปีเฮ็ดเวียกงานก่อสร้างได้ ซ้ำผู้ใหญ่เนาะ
นะ มาบอกมาติ๊ก ใจ
เมื่อบ้านน่ะจักมือน้องดาวเจ้าเมื่อบ้าน
โอ้บ่เจอ
บ่จื้อ <laughs> เออเนาะทางน้องก็เมื่อโดนเติมแล้วบ่จื้อเนาะ
บอกตั้งอยู่เนาะ เลย
อ๋อ
ก็จะเป็นทิศหมดแหละ
โดย เป็นอันถมดินบ้านเจ้านั่น ถมเดินเจ้านั่นนะจักรถก็เพิ่นเอามาถมให้
เพิ่น ปรับหน้าดินอยู่เพิ่นทันมาถมครับ
อ๋อเพิ่นปรับให้เพียงซื้อบ่
โดยปรับมันก็ยังบ่ได้เพียงบ่ได้มันยังลุกอยู่
โดย อ๋อยังรูปอยู่เนาะ
โดย
โดยมีแต่ถ่าเอาอัน ดินมาถอกซิอีกเนาะ
โดย
อ๋อ
ใส่ตะปู
โอ้
แล้วก็ใส่
โหแล้วก็ลูกบิดน้ำ
โดย
วีละกันขโมยเลยบัดนี้
อ๋อทั้งช่างแก้วเพิ่นไปเฮ็ดประตูให้น้องทงบ่
โดยเพิ่นใส่ลูกบิดเพิ่นพูดอะไรเลย
โอ้โดยเนาะก็เฮ็ดประตูให้น้องทงเนาะ
ดีละจังสิได้ไปใส่กับสบายแน่บัดนี้ล็อกก็รถบัดนี้
โดยใช้ไอ้ช่วงเพิ่นว่าได้ยินข่าวเพิ่นว่า สิเป็นหยังก็เป็นตัวบ่
อ๋อสิบวช
ว่าสิลงบวชเด้เนาะเพิ่นก็สิเฮ็ดประตูหยังแหละล็อกไว้บัดนี้
สิลงบวชเนาะ โดยเพิ่นก็สิล็อกประตูเมียนบัดนี้
โอ้ยใกล้แล้วเพิ่นว่าวันที่1เพิ่นว่าวันนี้
โดย โอ้
สิได้เป็นบวชเป็นเณรยังไงบัดนี้อยู่ว่า
ทางน้องทงเนาะทางน้องทงก็สิได้ไปบวชเป็นเณร
ได้ไปปฏิบัติธรรมแหละเนาะ
โดย เพิ่นก็เลยต้องเฮ็ดประตูเฮือนซ่านให้เรียบร้อยก่อนก่อนจะไปบวชเป็นจัวเป็นเณรเนาะ น้องดาวให้หยังเด้น้องดาวนี่ฮะ <laughs> ว่าเพิ่นให้คิดฮอดบ้านคือว่าหากนมาเมื่อวานนี่
ไอ้ว่าจังได๋เนาะ ให้อยู่
เป็นหวัดเนาะอากาศหนาวแห้งเนาะหนดขี้มูกย่อยอยู่
เนี่ยว่าคนปูนนั้นให้นำนะ แล้ว ทั้งเฮ็ดทั้งให้โอ้ย
ทั้งเฮ็ดทั้งไห้เนาะ
มันเป็นหวัดมันหนาวฮะ
หนาวแห้งเนาะน้องสละ ลมอยู่เบิดมือ ก็
อากาศก็เปลี่ยนได้ข้างนอกจะหน่อยร้อนจะหน่อยหนาว
โดย ครับ
อากาศก็
นั่นก็ฮ้อนนี่ก็หนาว
อากาศก็อยากลมแน่
มื้อนี้ได้หนาวแฮงอะเด้มื้อนี้
ลมเบิดมือมื้อนี้
ลมมื้อมื้อนี้
ลมแห้งมื้อนี้
กว่า12 องศาวะ
โอ้
11องศามื้อนี้
หนาว
11องศาเนาะลมแห้งมื้อนี้
หนาวแฮงเนาะมื้อนี้
ลมบ่ลมเลย
ปกติว่า 14 15
ลมบ่ลมขี้มูกน้องดาวจนย่อยเนาะน้องดาวเนาะ น้องดาวจนไห้ <laughs> นี่ครับทั้งน้องดาวก็กสิจอดกันแล้วพี่น้องเลยเนาะ เฮ็ดเป็นอยู่บ่เอ้ยเกษาเจ้า ลองบ่ ลองซอยน้องมึงดูเฮ็ดเป็นบ่
ได้ส่งมื้อนี้แล้ว
โอ้เราเป็นเลขขนส่งให้ทางสร้างเพิ่นก็โอเคได้เนาะ
มาสิ
<laughs>
เฮ็ดกินสู่ทางอีกแล้วอ่ะ
เลย
ศึกษา ก็ไปคนละทางอีกแล้วเนาะ
<laughs> ทางน้องก็ไปทางนึงเอ้ยเกษาก็ไปทางนึงบ่ ย่าไปดีเนาะ แต่คนดินบล็อกให้เพิ่นน่ะก็พอแล้ว
ในบ่แล้ว ร้อยบ่
บ่ได้ตัดบ่น้องดาวแต่ละก้อนบ่ได้ตัดบ่
ตัดแล้วเทิงมันตัด
หน่อย
โอ้คำว่าเอาตามมันฉันมันยาวเนาะอย่ามันเจ้ากันนั่นเนาะ
ว่าเป็นไร แล้วทางอ้ายเพิ่นใช่
อันนี้ทั้งน้อง เปิดทองกับน้องฉลา สองให้น้อง
เอาไปตายเนาะ ไม่ตาย เจ็ดร้อย
เอ้ยมันบ่อยู่ใช่บ่ คาดน้อยบ่
โอ้ยเสาวันเสาร์หน่อย
โอ้สาวน้อยบ่เฮาก็บัดสองก้อนเนาะ โอ
รอไป้นั่งก่อน ไป
หน้าสาวน้อยเนาะน้องหลานเนาะ
เสาหน่อยบ้านเฮาก่อคานว่าก่อคานหน้าเสา
โอ้ มันก็กลายได้เนาะ
โดย แต่ว่าเป็นหยังเฮาก็เอาอันเพียงที่ข้างนอก
โดยทางในก็ลุกเข้ามาหน่อยหนึงบ่เป็นหยังเนาะ
เฮายังใช้ดินถมเด้
โดย เอาดินถมแล้วก็เพียงอยู่ดอกเนาะ คะแนนเอาข้างนอกมันเพียงกันเนาะ
มันมีหนาวเมื่อวานนี่
เอาน้องดาวยืนยังบัดนี้ แล้วแล้วเจ้า ยัง <laughs> ยืนเศร้าเป็นจังได๋น้องดาวบัดนี้เฮ้อ <laughs> บัดเฮ็ดบัดเคยเฮ็ดแล้วก็บ่ยากเนาะน้องฉลาดเนาะ
โดย
เบิ่งนี่ต้องสิสบายเนาะเบิ่งนี่เนาะ
โดยเบิ่งช่องสิสบายเนาะผู้เพิ่นเป็นเนาะคือ
สำหรับทราบเท่านั้นอีกแล้วอันนี้แม่งโอ้มันสิง่ายได้ว่ะ
ผู้เฮาบ่เคยเฮ็ดนี่ ไปเฮ็ดนี่ก้อนหนึงย่านเบิดมืออยู่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
ว่าเฮ็ด คันว่าเฮ็ดก็เฮ็ดได้อยู่แต่ซ่าแหละ
ทางน้องเพิ่นเฮ็ดเวียกไวเพิ่นเฮ็ดเป็นเบิดเลยเนาะก็ มามื้อนี้ซ้ำนี่พ่อแม่พี่น้องถ้ามาอีกจัก2 มื้อนี่ยันแล้วอยู่
ปีหน้านี่ยันงามกว่านี้อยู่ปีหน้า
<laughs>
ปอกปอกปอกก็ได้ปีหน้าเนาะ ลงเนาะ
บ่แม่นเด็กแล้ว
ไว้ได้สิเอิ้นว่าจังได เออ
พนักงานขนส่ง
พนักงานขนส่งเนาะ
โดย
โอ้ทั้งเอ้ยไกสาก็เป็นพนักงานขนส่ง
มันบ่แม่นเด็กเด้
เก็บดินบล็อกมาให้น้องชายหลาน้องเถยทอง โดย โดย
น้องแนมเป็นดำ บุ้ม แม่ แล้วเราพันกันไว้นั่นแหละ ถ้าเป็นบล็อกแล้วบล็อกนั่งเป็นบล็อกแน่ สร้างแท้นี่ ตามสร้าง
<laughs> ทางนอกเพิ่นก็เฮ็ดแล้วไว้เนาะพี่น้องเอ้ย ตามปูนเรื่อยๆ
นี่ตัวนี้เป็นเทคานเนี่ยเนาะ
โดย มันเหลือแล้ว เหลือโอเค
มีแต่ ใส่กลางอีกเนาะ
กะเทคำถามนะข้างหลังครับ
อ๋อสาวคนมาคนมา อู้
ถอดกบตากแดดนำกันว่า
อ้าวตากแดด
นี่เหรอห่มอยู่แต่เพิ่นผู้เดียวเนาะ
โดยคือเนาะ
บ่คือแล้วเห็นบ่
น้องไปท้องน้องดาก็ปดเบิด
เลยปดบดเดือแต่น้องใช่ล่ะมันบ่ปดกุ้มห่มแต่เพิ่นผู้เดียวอะให้ตากแดดนำกันแน่เห็นบ่
มือกล้องก็ปดปดคือกันเนาะมือกล้องก็ยังปด
โดย
หมดแล้วโอ้มันก็บ่ได้ฮ้อนนะมันนี่ อุ่นนิดนึงแดด
โดยมีแดดอบอุ่นหน่อยหนึงได้
อยากให้ฮ้อนอยู่
โดย กับปดกบกับใครแน่แหละว่าเนาะเวลาเห็นเฮ็ดเวียกก็โอ้ไผได้เฮ็ดเวียกว่ะว่าน้องใช่ล่ะหากคือบ่เห็นหน้าตาน้องใช่ล่ะว่ะอ้าวว่ะ
จื้อคนวะ
แล้ว
เฮ็ดแต่กบบ่จื้อฮอดคนแน่ว่าเนาะ
จื้อคนวะ
FC สิถามอีกแล้วโอ้ยคือบ่จื้อใช้น้องฉลาว่ะคนไหนน้องฉลาว่ะอีกแล้วฮะ <laughs> แซวน้องเด่นแม่พี่น้องเลยเนาะ
ทางนั้นก็ก่อที่ข้านทางนั้นพี่น้องเอ้ย
ทางเฮือนเอื้อยหล่ายังไวเนาะเพราะว่าเพิ่นก็7คนเนาะพ่อแม่พี่น้องอะ7ช่าง
นี่สามสร้างวัยรุ่น
โอ้ยนี่สามช่างวัยรุ่นอ๋อ สามช่างวัยรุ่นก็ไวอยู่ได้เพิ่นก็เนาะเพราะว่า
ไปคือกัน
โดยเพราะว่า
มันนี่น่าสิแล้วอยู่
ถึง มื้อนี้กะว่าก่อแล้วบ่แอวมันลงละ
รอบ
อ๋อรอบเลยห้องน้ำน้องอีกเนาะ โดยโอ้
ที่ได้หรอกว่า เป็นบล็อกเนาะก็ไป
โดยเป็นดินบล็อกมันไวอยู่ค่ะพี่น้องเลย
เป็น ดีจี้ขึ้นตะกี้นะโอ้ย
แล้วนั่นแล้ว
สิแล้วเนาะ
กับดินจีมันก้อนน้อยได้เนาะนี่ดินบล็อกมันก้อนใหญ่
ว่าเอาก่อนเพื่อสิแล้วเนาะ
โดย
แม่นได้เปิดสิเดียนไปน้อยๆก็แป๊กไป
อันนี้บัดดินบล็อกมันยาวเนาะ
เวลาขึ้นรถก็พอแห้งอีกอันนั้นก็ได้
คนละก้อนดิ
ลงเทื่อละก้อน
สองก้อน
น้องฉลายังเห็ดไว้ น้องฉลาหากแต่อายุใหญ่กว่าหมู่พ่อแม่พี่น้องเลย
ถ้าดาบไปเกิดก้อนเนาะ
<laughs> โดยฉลาเกิดก่อน
เอาอีกแล้วอันนี้ก็
<laughs> ฉลาเกิดก่อน อายุเพิ่นก็18 ปีเด้
สลาบเกิดก้อนมันเหลือพูน นั่นบัด
ผู้บ่ฉลาดเกิดหลังบ่
เกิดมันดังเนาะโอ
โดย้ บ่เป็นหยังเนาะก็ตามเพิ่นตั้งชื่อให้เนาะ
ซื้อ
โดยเอาชื่อให้พี่น้องเลย
เออ
บัดทางเฮือนน้องสมัยได้บ่ได้ไปเฮ็ดต่ออีกบ่เฮ็ดทางนี้ก่อนบ่
ทานเนาะมัน
โดย
อ๋อ
ในข้ามตัวนี้แล้ว
เทคานทางนี้แล้วแล้วไปพูดอีกเนาะ ก็ว่าถ่านอย่างนั้นตะกี้กี้ว่าปูนเบิดบ่
โดย
โอ้ตอนนี้ก็ปูนเพิ่นเอามาเลยเนาะ เพิ่นเอามาก็มีแต่ถามเมื่อเอาแล้วบัดนี้ ถามเมื่อเฮ็ดบ้านน้องสมัยต่อ หากแต่ต้องรอก่อแอทั้งนี้แล้วก่อนเนาะน้องสละ
โดย
โอเคนะครับเนาะสิบ่รบกวนทั้งสร้างเพิ่นน่ะพี่น้องเนาะให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นก่อนเอาไว้บัดนี้ ก็สิ ได้มาพักผ่อนก่อนนะครับเนาะ สบายดีเด้อน้องชายล่ะ โดย
คือขันนั่งเฮ็ดขะเดียงเบิดสามคู่แล้วจักน้องสละสามคู่แล้วบ่ โอ้เบิดไว้ก็คือปูนก็เบิดเป็นสอบหนึ่งเลยเนาะ ถือว่าไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะสามสร้างวัยรุ่น สามสร้างวัยรุ่นมาสามพี่สามพี่สามไอ้น้องบาทนี่ บ่มีไผย่านลื่นไผสามคนไอ้น้อง มีตัดบล็อกบ่ โอ้
จะเทปูนใหม่ตัวมันเหลือเลย
โอ้ เนาะทางน้องเพิ่นก็เฮ็ด ก็ไปเรื่อยๆให้พี่น้องเนาะก็แล้วนี่เพิ่นก็ว่าสิไปบ้านน้องสมัยอีกเพิ่นว่าไปเฮ็ดบ้านน้องสมัยให้แล้วก่อนเพิ่นว่าเนาะจังได้กลับมาพี่อีกทีนึงเพิ่นว่าเนาะ นั่งซักก็เอื้อยสิขอตัวลาเด้อน้องหน่าเด้อ โดยสำบายดีเด้อเบิดทุกคนเด้อ โดยสำบายดีเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สไลด์ขอตัวปิดคลิปก่อนเนาะ ก็ถ่ายทางน้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าคลิปหน้าพ้อกันอีกเด้อเนาะ โดย ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสไลด์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ โดยสไลด์กสิกามาสบายดีสบายดีเนาะ